ถ้าจะให้เกิดสมาธิชนิดตั้งมั่น ก็อย่าไปบังคับให้จิตตั้งมั่น จิตเป็นเด็กดื้อไม่ชอบให้ใครบังคับ แต่ชอบให้คนเอาใจ นะ เพราะฉะนั้นจิตเราอย่าไปบังคับมันมากบังคับมันว่ามันโมโห นะ แต่เราคอยรู้ทันมัน เราเป็นผู้ใหญ่ที่ฉลาด เด็กมันจะซน ไม่ใช่ห้ามตลอดเวลาห้ามโน่นห้ามนี่คล้ายๆพวกที่จะทำสมาธินะคอยห้ามจิตตลอดเวลาเฮ้ยอย่าคิด อย่าคิดเรื่องนี้ไม่เอาอะไรเงี้ยสั่งโน่นสั่งนี่ตลอดเวลา เหมือนเราเลี้ยงเด็ก ในระบบที่โหดร้ายถือไม้เรียวเฝ้าตลอดเวลา เด็กไม่มีความสุขอ่ะ ให้เรา แค่แอบชำเลืองชำเลืองนะ ให้เด็กมันทำงานมันจะอยากทำอะไรก็ให้มันทำไป อย่าไปตกน้ำตายอย่าไปรถทับตายก็พอละ ถ้ามันจะไปตกน้ำตายไปรถทับตายก็คือมันจะไปทำผิดศีล ถ้าจิตใจเราจะทำอะไรกันเรื่องของมันนะ มันจะคิดไม่ดีก็ไม่เป็นไร สมมติมันคิดไม่ดี อยู่ๆมันคิดนินทาครูบาอาจารย์ ไม่เรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ จิตมันวิจิตรพิสดารมันหาเรื่องชวนเราลงนรกเรื่อยๆไป นี่มันเกิดคิดไม่ดีขึ้นมาเนี่ย เรารู้ทันว่าจิตหลงคิด ไม่ใช่รู้ว่าจิตคิดไม่ดีนะ รู้ว่าจิตคิด นะ ไม่เหมือนกันนะ รู้ว่าจิตคิดเรื่องนี้รู้ว่าจิตคิดเรื่องนี้ ยังยังใช้ไม่ได้ที่สำคัญคือรู้ว่าจิตคิดไม่ใช่รู้ว่าจิตคิดเรื่องอะไร ทันทีที่เรารู้ว่าจิตหลงไปคิด จิตที่หลงไปคิดจะดับจิตรู้จะเกิดขึ้น นะเนี่ยเราได้สมาธิชนิดตั้งมั่นขึ้นมาแล้ว นะ หรือจิตเรา เห็นดอกไม้สวยนะใจเราวิ่งไปอยู่ที่ดอกไม้จ้องสวยจังสวยจัง สติระลึกรู้ว่าจิตไหลไปอยู่ที่ดอกไม้แล้ว คือรู้ว่าจิตไหลออกไปดูนะส่วนจะดูอะไรอันนี้ไม่สำคัญนะ เราไปดูดอกไม้แล้วจิตเราไหลไปอยู่ที่ดอกไม้เรารู้ว่าจิตไหล นะ รู้ว่าจิตไหลไปดู จิตที่ไหลไปดูจะดับจิตผู้รู้จะเกิดจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมา